เคยรู้ปะครับว่าทำไมเราถึงต้องออกกำลังกาย ทั้งๆที่ในแต่ละวันเราก็เหนื่อยล้าจากการทำงานหรือการเรียนอยู่แล้ว การลุกไปขยับตัวเพิ่มมันจำเป็นจริง ๆ เหรอครับ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกัน
ร่างกายเราเปรียบเสมือนเครื่องจักรชีวภาพที่ซับซ้อนและน่าทึ่งครับ แต่เครื่องจักรก็ต้องการการบำรุงรักษาเสมอ การออกกำลังกาย คือการดูแลเครื่องจักรนี้ให้ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพไปนานๆครับ
อย่างแรกเลยคือหัวใจครับ ทุกครั้งที่ออกกำลังกาย หัวใจจะแข็งแรงขึ้นทำให้สูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆ ของร่างกายได้ดีขึ้น ช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือดได้มหาศาลเลยครับ
ไม่ใช่แค่ร่างกาย แต่สมองก็ได้รับประโยชน์มหาศาลครับ การออกกำลังกายช่วยลดความเครียดทำให้สมองปลอดโปร่ง แถมยังหลั่งสารแห่งความสุข ที่ชื่อว่าเอนดอร์ฟินออกมาให้เรารู้สึกดีครับ
ใครที่เริ่มปวดหลังปวดเข่า การออกกำลังกายที่เหมาะสมจะช่วยเสริมสร้างมวลกระดูกและกล้ามเนื้อให้แข็งแกร่ง เปรียบเสมือนการสร้างโครงสร้างที่มั่นคงให้ร่างกายในระยะยาวครับ
สำหรับใครที่นอนหลับยาก พลิกตัวไปมาทั้งคืน การออกกำลังกายเป็นประจำสามารถช่วยให้คุณภาพการนอนหลับของเราดีขึ้นได้ อย่างไม่น่าเชื่อทำให้เรานอนหลับสนิทตื่นมาสดชื่นเต็มร้อยครับ
เราจะแข็งแกร่งขึ้นจากภายในครับ เพราะการออกกำลังกายช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เหมือนเรามีกองทัพเม็ดเลือดขาวที่แข็งแกร่ง คอยปกป้องร่างกายจากเชื้อโรคต่างๆ ครับ
นอกจากสุขภาพจะดีจากภายในแล้ว รูปร่างที่ดีขึ้นก็เป็นผลพลอยได้ที่ตามมาครับ สิ่งนี้จะช่วยเสริมสร้างความมั่นใจทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเอง และรักตัวเองในเวอร์ชันที่แข็งแรงขึ้นครับ
ข่าวดีก็คือการออกกำลังกายไม่จำเป็นต้องน่าเบื่อเสมอไปนะครับ เราสามารถเลือกกิจกรรมที่เราชอบและสนุกกับมันได้ ไม่ว่าจะเป็นการเต้น การเดินเล่นในสวน หรือเล่นกีฬากับเพื่อนๆครับ
สรุปแล้วการออกกำลังกายไม่ใช่แค่ทางเลือกครับ แต่มันคือการลงทุนเพื่อสุขภาพที่ดีในระยะยาว เป็นการดูแลร่างกาย ซึ่งเป็นบ้านหลังเดียวของเราที่จะอยู่กับเราไปตลอดชีวิต มาขยับร่างกายกันนะครับ
และถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา และกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ